ถ้าคุณกางแผนที่โลก Runeterra ออกมาดู คุณจะเห็นจักรวรรดิน็อกซัสทางทิศเหนือ เห็นทะเลทรายชูริมาทางทิศใต้ และเห็นเทือกเขาทากอนทางทิศตะวันตก แต่ถ้าคุณมองไปทางทิศตะวันออกของทวีปชูริมา คุณจะเห็นแค่สีเขียว ในสายตาของคนทั่วโลก ที่นั่นคือพื้นที่ว่างเปล่า มันคือป่าดงดิบขนาดมหึมาที่ไม่มีอารยธรรม ไม่มีเมืองและไม่มีกฎหมาย เรารู้จักมันในชื่อป่าคูมงกู ที่นี่คือดินแดนที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ป่าที่ต้นไม้ขยับได้ พืชที่กินคน และสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงาไม้ นักสำรวจจากต่างดินแดนที่กล้าเข้าไปในที่นี่ ส่วนใหญ่จะไม่มีวันได้ออกมา คนภายนอกจึงเชื่อว่าที่นี่มีแค่คนป่าและสัตว์ร้าย แต่พวกเขาคิดผิด พวกเขาคิดผิดมาตลอดหลายพันปี เพราะภายใต้ร่มไม้ที่หนาทึบนั้น ภายใต้ม่านเวทมนต์ลวงตาที่ซับซ้อน มีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกซ่อนตัวอยู่ ยินดีต้อนรับสู่อิซาโอคาน นครหลวงแห่งอิกซ์เทา ลืมภาพคนป่าถือหอกไปได้เลย เพราะอิกซ์เทาคือดินแดนเวทมนต์ที่ก้าวหน้าล้ำยุคกว่าพิวโทเวอร์เป็นร้อยร้อยปี ตึกราบ้านช่องที่นี่ไม่ได้สร้างด้วยอิฐหรือปูน แต่ถักทอขึ้นมาจากเวทมนต์และธรรมชาติ น้ำตกที่ไหลย้อนกลับหินผาที่ลอยอยู่กลางอากาศ และพลังงานธาตุที่บริสุทธิ์ นี่ไม่ใช่หมู่บ้านกลางป่า แต่มันคือ Wakanda แห่งโลก Runeterra ที่ที่ซึ่งอารยธรรมโบราณยังคงมีชีวิตอยู่ และเฝ้ามองดูโลกภายนอกด้วยสายตาที่เหยียดหยาม คำถามคือทำไมพวกเขาถึงต้องซ่อนตัว และทำไมพวกเขาถึงเก่งกาจได้ขนาดนั้น คำตอบอยู่ที่สิ่งนี้ที่เรียกว่า The Axiomata สำหรับชาว Ixtal แล้วเวทมนต์ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ไม่ใช่พรจากพระเจ้า และไม่ใช่วิญญาณ แต่มันคือคณิตศาสตร์และเลขาคณิต พวกเขาเชื่อว่าการควบคุมดินน้ำลมไฟต้องใช้ความเข้าใจในโครงสร้างของจักรวาลอย่างถ่องแท้ ทุกคาถาคือสมการ ทุกการร่ายเวทมนต์คือการคำนวณที่แม่นยำ ชาวอิกซ์เทาศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ยุคกำเนิดมนุษยชาติ พวกเขาคือต้นกำเนิดของเวทมนต์และธาตุทั้งปวง ในประวัติศาสตร์ เมื่อหายนะจากเดอะวอยบุกมาทำลายอิคาเทีย และสงครามดาคินทำลายล้างโลก อาณาจักรอื่นๆเลือกที่จะสู้และล่มสลายไป แต่อิกซ์เทาเลือกหนทางที่ฉลาดกว่านั้น พวกเขาเลือกที่จะปิดประตู พวกเขาสร้างม่านเวทมนต์ขนาดใหญ่ปกคลุมทั้งป่าเอาไว้ และแยกตัวออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ ปล่อยให้พวกคนโง่ฆ่ากันไป เราจะรักษาอารยธรรมที่แท้จริงเอาไว้ที่นี่ นั่นทำให้อิกเทาเป็นเพียงอาณาจักรเดียวที่รอดพ้นจากทุกหายนะมาได้โดยไม่มีรอยขีดข่วน แต่ผลข้างเคียงของการปิดประเทศมานานนับพันปี คือความเย่อหยิ่ง ในสายตาของชาวอิกซ์เทาพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนพิวโทเวอร์ที่ภูมิใจในเทคโนโลยี หรือคนของน็อกซัสที่ภูมิใจในกองทัพ ล้วนเป็นแค่คนป่าเถื่อน พวกเขาเชื่อว่าตัวเองคือเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งที่สุด และโลกใบนี้เป็นของพวกเขาโดยชอบธรรม เพียงแต่ตอนนี้พวกเขายังไม่อยากออกไปทวงมันคืนก็เท่านั้นเอง แต่ในขณะที่เหล่าผู้อาวุโสยุนเทาพอใจกับการปิดประเทศและซ่อนตัวอยู่ในเงามืด มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มองว่าเรื่องนี้มันไร้สาระสิ้นดี ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครที่มั่นหน้าที่สุดในจักรวาล Runeterra คียาน่า เธอคือเจ้าหญิงลำดับที่สิบของราชวงศ์อิกซ์เทาตามกฎมนเทียนบานแล้วเธอคือลูกคนสุดท้องจึงแทบไม่มีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์เลย เธอควรเป็นแค่ไม้ประดับในราชวัง แต่โชคชะตาดันเล่นตลก เมื่อคียาน่าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ใครหาเทียบเทียมไม่ได้ ในขณะที่พี่ๆของเธอใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อฝึกควบคุมธาตุเพียงธาตุเดียว แต่คียาน่าสามารถควบคุมได้ทุกธาตุตั้งแต่เจ็ดขวบ เธอคืออัจฉริยะทางเวทมนต์ที่ร้อยปีจะมีสักคน แต่ความเก่งกาจนี้มาพร้อมกับความเย่อหยิ่งที่สูงเสียดฟ้า คียาน่าเติบโตมาด้วยความเชื่อที่ว่าอำนาจควรอยู่ในมือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่ผู้ที่เกิดก่อน จุดเปลี่ยนของอิกเทาเริ่มต้นในวันที่คียาน่าท้าประลองกับพี่สาวคนโตผู้เป็นรัชทายาท ตามธรรมเนียมแล้วมันควรเป็นการประลองที่โชว์ลีลา แต่คียาน่าเขาไม่ได้มาเล่นๆ เธอใช้เวทมนต์ขั้นสูงบดขยี้พี่สาวของเธอจนหมดสภาพ ไม่ใช่แค่ชนะ แต่เธอทำให้พิการและเดินไม่ได้ ต่อหน้าพระพักตร์ของท่านพ่อและท่านแม่ คียาน่าประกาศก้องด้วยการกระทำว่า ดูสิ คนที่พวกท่านเลือกให้เป็นราชินีอ่อนแอขนาดไหน แทนที่เธอจะถูกลงโทษ ความแข็งแกร่งของเธอกลับดึงดูดคนรุ่นใหม่ ขุนนางหลายคนเริ่มเห็นด้วยว่าอิกเทาต้องการผู้นำที่แข็งแกร่งแบบนี้ คียาน่าจึงเริ่มแผนการปฏิวัติเงียบ เธอค่อยๆกำจัดพี่น้องคนอื่นๆออกจากเส้นทางทีละคน ด้วยอุบายบ้างด้วยกำลังบ้าง จนตอนนี้เธอคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของอิกเทาแม้จะยังไม่ได้สวมมงกุฎจักรพรรดินีก็ตาม และเป้าหมายของคียาน่าไม่ใช่แค่การครองอิกเทาเธอเกลียดนโยบายซ่อนตัวของบรรพบุรุษ ทำไมเราต้องซ่อนตัวจากพวกคนป่าข้างนอกนั่น ทั้งๆที่เราเก่งกว่า ทำไมเราต้องปล่อยให้พวกพิวโชเวอร์มาขุดเจาะป่าของเรา คียาน่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เธอต้องการเปิดประเทศไม่ใช่เพื่อผูกมิตร แต่เพื่อปกครอง เธอต้องการสร้างจักรวรรดิแห่งธาตุ Empire of Element ที่ครอบคลุมทั้งโลก เธออยากให้คนทั้ง Runeterra ก้มหัวให้ศิลปะของ Axiomata และเธอกำลังรอจังหวะที่จะสั่งสอนพวกพิวโชเวียนที่ชอบส่งเครื่องจักรเข้ามาในป่า ว่าใครกันแน่คือเจ้าของโลกใบนี้ที่แท้จริง ในขณะที่คียาน่าวางแผนยึดครองโลก ยังมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่จำได้ว่าศัตรูที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร ลึกเข้าไปในป่ายังมีตำนานเกี่ยวกับภูเขาเดินได้ เขาคือเมาไฟ แต่เขาไม่ใช่แค่โกเลมดินธรรมดาที่เกิดจากเวทมนต์ครับ ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน บรรพบุรุษของชาวอิกซ์เทาได้สร้างป้อมปราการลอยฟ้าขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่า The Monolith เขาใช้เพื่อต่อสู้กับ The Void แต่อนิจจาแม้แต่อาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็พ่ายแพ้ The Monolith ถูก Void กัดกินพังทลายลงมาสู่พื้นโลก ชิ้นส่วนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่คือจิตวิญญาณและความทรงจำ นั่นคือเมาไฟ เขาคือเศษซากของความยิ่งใหญ่ในอดีตที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เมาไฟเดินท่องไปในโลก Runeterra อย่างโดดเดี่ยว แบกรับภาระหน้าที่ที่กำจัด The Void ที่ยังหลงเหลืออยู่ เขาเป็นเครื่องเตือนใจที่มีลมหายใจว่า แม้วิทยาการของ อิกซ์เทาจะล้ำเลิศแค่ไหน แต่ความประมาทก็นำมาซึ่งความเสียหายไม่อาจจะหวนคืนได้ และสำหรับพื้นที่รอบนอกเมืองอิซาโอคาน ที่นี่คือกฎแห่งป่าอย่างแท้จริง ในดาลี หญิงสาวที่ถูกทิ้งในป่า และได้รับการเลี้ยงดูโดยฝูงเสือภูเขา เธอคือผู้พิทักษ์ที่ดุร้ายไม่ว่าใครจะบุกรุกป่าของเธอ ไม่ว่าจะเป็นทหารน็อกซัสหรือนักสำรวจของพิวโทเวอร์ เธอจะล่าพวกมันและเปลี่ยนให้กลายเป็นอาหารมื้อเย็น และยังมีเรนกาสุดยอดนักล่าแห่งเผ่าคิวลาส สำหรับเรนกาแล้วชีวิตคือการสะสมหัวกะโหลกของเหยื่อที่เก่งกาจ เขาไม่ได้สนใจการเมืองของคียาน่า เขาแค่อยากหาคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ คนเหล่านี้คือกำแพงธรรมชาติที่ทำให้อิกซ์เทาปลอดภัยจากคนภายนอกมานับศตวรรษ แต่อิกซ์เทาไม่ได้มีแค่ความหยิ่งยโสของคียาน่าหรือความดุร้ายของสัตว์ป่า ที่นี่ยังมีด้านอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ เชิญพบกับมิลิโอ เด็กหนุ่มจากหมู่บ้านห่างไกล ในขณะที่คียาน่าใช้ธาตุเพื่อทำลายและปกครอง มิลิโอค้นพบวิธีใช้ธาตุไฟเพื่อรักษาและปลอบประโลม เขาเรียกภูตตัวน้อยธาตุไฟของเขาว่าฟูเอมิกอส ไฟของมิลิโอไม่อันตราย มันอบอุ่นและช่วยสมานแผล มิลิโอเป็นตัวแทนของอิกซ์เทายุคใหม่ ยุคที่ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์โบราณที่คร่ำครึ เขาเดินทางมายังเมืองหลวงอิซาโอคาน เพื่อร่วมทดสอบยุนเทล ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เขาไม่ได้อยากครองโลก เขาแค่อยากให้ครอบครัวภูมิใจและช่วยให้ย่ายายของเขาได้กลับบ้าน แต่ความไร้เดียงสาของเขานี่แหละครับ อาจจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่ออำนาจของคียาน่า เพราะถ้าผู้คนรู้ว่าเวทมนต์มีไว้เพื่อความรักไม่ใช่ความกลัว บัลลังก์ของคียาน่าอาจจะสั่นคลอนได้ แต่ไม่ว่ามิเลโอจะมีความหวังหรือคียาน่าจะมีความทะเยอทะยานแค่ไหน ความจริงข้อหนึ่งที่อิกเท่าหนีไม่พ้นก็คือ โลกภายนอกกำลังลุกล้ำเข้ามาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานักสำรวจจากพิวโทเวอร์เริ่มขยายพื้นที่ขุดเจาะลึกเข้ามาในป่าเรื่อยๆ พวกเขามองหาทรัพยากรและพวกเขามีเทคโนโลยีที่เริ่มจะตรวจจับความผิดปกติของม่านพรางตาได้แล้ว เหล่าผู้อาวุโสยุนเทลต้องการจะถอยร่นและเสริมเวทมนต์ให้หนาแน่นขึ้นเพื่อซ่อนตัวต่อไป แต่สำหรับคียาน่านี่คือการหยามเกียรติ เธอเชื่อว่าถึงเวลาที่อิกเทาจะต้องเลิกซ่อนตัวอย่างขี้ขลาด ถ้าพวกมันอยากเห็นอิกเทาก็ให้พวกมันเห็น ให้พวกมันได้เห็นความตาย คียาน่าพร้อมจะนำกองทัพนักรบทาสออกไปบดขยี้เครื่องจักรเหล่านั้นให้แหลกสลาย และวินาทีที่ชาวอิกเทาก้าวพ้นชายป่าออกมา แผนที่โลก Runeterra จะเปลี่ยนไปตลอดกาล สงครามระหว่างเวทมนต์โบราณกับเทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังจะระเบิดขึ้น และคราวนี้อิกเทาจะไม่เป็นฝ่ายตั้งรับอีกต่อไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอิกเทาถึงเวลาแหงนหน้ามองฟ้าและปีนขึ้นไปหาเทพเจ้าตัวจริง คลิปหน้าเตรียมปีนภูเขาทากอน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปฝึกควบคุมธาตุก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์หน้าของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ